บัดนี้วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเป็นวันที่สี่สิบหกเจ้าเจ้าในพิสมพลผู้สิัทธากรูเล็กหนึ่งเจ็ดห้าขอถวายเสียงสวดสรรทายายพสูตรพระปริบต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสงฆบ,บูชาและอาจารย์บูชาแล่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของขอ้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระ พระยันชนในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอนหนึ่งชุมนุมเทวดาสมิงตาจักวาเรสุตระคัจันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมกทังกเคกามิจรุเปคิลิสิคระตเตจันทลิเควิมานีทีเปรตเตจักามิ ตระวนะคะนีเคหวัตุมีเคเตผมมาจะยันตุเทวาชลทารวิสเมยักขาคันทับ

สวัสดีโตพระกมตตโมตมังนรมส,ส,ส,สามสุปิปันโนพระกโตสางสังโฆสรางคังนมามิสี่นมำสการสิทธิขาด นะโมตัสสะ a ะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ ว่ามีอกศัจจะกิริยาค่ะานัตติมีสรรังอันยังพุทโธมีสรรังวรังอิตินาสัจจวัตินาสุที่มีหูตุสปัตตาัตติมีสรรังอันยังตรรมมีสรรังวรังอิตินาสัจจวัตินาสุที่มีหูตุสปัตตาัตติมีสรรังอันยังสังโฆมีสรรังวรังอิตินาสัจจวัตินาสุที่มีหูตุสปัตตา จ็ดมหาสมัยสุดอิวมีสตังเอกังสมายังภควาสักีสุหะราติกปิรามาตุสมิงมาวันนี้มหาตตาภิกุสังเคนะตัดเทียงปัญจมัตเตหิภิกุสเตหิเพหิวาระหันเตหิท้าสหิจะโลกาธาตัวหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุติภักขะ วันตังทัศนายาภิก sa ุสังคันจะอัตโคจตุนนงสุท้าวาสกายิกานังเทวานังอะเอตทะหงสิอะยังโกภะคะวาสกีสุวิหาราติกับีราวัตตุสมิงมหานีมหาตาภิกุสังเคนะสัตติงปัญจามาเตหิภิกุสเตหิเปหิวาระหันเตหิทัศหิจะโลกัตธาตูหิ thiệt ta ye pu ye na santi pa ti ta hanti pa kawanta tathana ya sang gan cha ma yam pi ye na pa kawata te nu upa sang kamitoa pa kawato santi ke pa chi kha tha ti ata pu ใส่ยาธาปินามภะละวาปุริโสสัมมาจิตังวาภาหังปะสาลิยะปะสาลิตังวาภาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาปะกะวโตปุระโตปะตุระหังสุอัตตโกตาเทวตา กวัโตสันติเกอิมังคาทั้งป่าสิมหาสมะโยปวะนัสสมิ밍เทวะกายาสมาคตาอาคตมหะอิมังธรรมะสมะยังตักชิตาเยวะอปปราชิตะสังสันติอัตะโคอปปราเทวตากวะโตสันติเกอิมังคาทั้งอภา กัปปิกาวะสมะทังสุจิตังอัตตโนโอชุกะมะกังสุสารทิวานิตานิกขิตตวะอินทริยานิลักขันติปันทิกาติอัตะโกอปราเทวตาปะวัโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิ์เขตตวะคีลังเขตตวะปริคังอินทะคีลังโอหัด มะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจขุมมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตคอปราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสระนังคตาเสนณเตขมิสันติอปายะพุมิงปหายะมานุสังเทส เทวะกายังปะริปุเรสันติทิอัตตะโคภะวาภิกขุอมันเตสิเยปยเยนภิกขเวทัสสะสุโรกะตาตุสุเทวตาสันนิปติตาหันติตัทธาคตังตัสสนายะภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวอหิสุงอัตีตมัฏฐานัง อรหันโตสมาสัมพุทธาทีสัมปิภวันตานางังเอตประมายะเทวตาสันนิปฏิตาเฮสุงสายยาธาปิไมหังเอตระหิเอปิเตปิกเวปวิสันติอนาคตาตมาทานาังอรหันโตสมมาสัมพุทธ เทวตาสั้นนิปฏิตาภวิสันติไสยธาปิเมหังเอตระหิอาจิกิสัมมิภิกขะเวเทวกายานังนามานิจิตอิสสามิภิกขะเวเทวกายานังนามานิเจสิสัมมิภิกขะเวเทวกายานังนามานิตังสุนาราสาธุกลางมณสิกะโรธาภาชิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะคะวะโตปัจจัตโสสุภคะวะภะควะเอตถะโวทะสิโลกะมนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทติตาเสิตาคิริคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีวสัลีนาโลมหัสาิสัมุโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาปิโยปัญจสเตยตตวะวะเนกาปิลาวัตถทเวแต่ตัวมันแต่ยิ่สัทธาสรกิสาสนิรติเทวกายาพิกันตาติวิชานาธาพิกโวเตจะอาตบประมาณเการุ่งสุตวะพุทธสสาสนังีิสัมปาตุระหุญาณังอมานุสานะทัศนัง อัปเพเกสตมัตตคุงสหัสสังอัตหาสตริงสตังเอกเศรษฐสานังอมนุสสานามัตตะสุงอัปเพเกนันธรรมตะคุงทิสาสภพุถัุท่านจักสภัภิญญายะวะวักขิตตวานัจจกุมาตะตัวอามังตะยิสัตถาสรามเกสัสเนิรเตเยวกายะภิกันตาทิพิชนาถาพิกขุ ขังกิตติยสามิคิริคิราหิอนุปปัสโสสตตสสหัสสาวนยาค้าปุมมากาติรละวัตถวาทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามมงพิกุณังสมิติงวัณังชะสหัสสาหิวาทิมะวตายาคานานัตตะวานิโนทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามมงพิกุณังสมิติงวัณัง สตาคิลาติสหัสสหายค้านานาตวันิโนที่มันโตสติมันโตวันน้วันโตยัสสินโนโมทามนาภิกามุมงภิกขุนางสมิติงว่านังอิเจเตโสระสหัสสหายค้านานาตวันิโนที่มันโตสติมันโตวันหน้าวันโตยัสสินโนโมทามนาภิกามุมงภิกขุนางสมิติงว่านังเอสามิตาปัญจสตาขคานานาตวนนิโน สติมันโตสติมันโตวันนามันโตเจสสิโนโมทมนาภิกามงภิกุณังสมิติงวนังกุมเิโรราชาคหิโกเวปุลราชสาเนวสนังพีโยนังสตัสสหัตตังยักขานังปะยิรูปัสติกุมเิโรราชาคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง